สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเต็ม ยูทูบ นักเรียนผู้ปกครองโดนสั่งพูดขอบคุณรัฐมนตรีหลังได้รับเงินเยียวยาโควิดกลายเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างหนักบนโลกโซเชียลหลังจากที่มีการอ้างว่าในโรงเรียนหลายแห่งทั่วประเทศได้รับคำสั่งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต่างๆให้นักเรียนผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอขอบคุณรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ได้อนุมัติการจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองนักเรียน สองพัน บาทและยังมีการแชร์ภาพสคริปต์ขอบคุณที่ถูกส่งต่อกันในโรงเรียนชื่อดังในกาญจนบุรีระบุว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะดิฉันหนูผมนักเรียนจังหวัดกาญจนบุรีขอขอบคุณรัฐบาลและนโยบายของท่านรัฐมนตรีในการช่วยเหลือเยียวยาเงิน สองพัน บาทในการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการเรียนของผู้ปกครองขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนที่ดำเนินการจ่ายเงินให้ว่องไวตามกำหนดเวลาดิฉันหนูผมและผู้ปกครองจะนำไปใช้ให้ตรงวัตถุประสงค์และจากการตรวจสอบของทีมข่าวสดใน ยูทูบ ก็พบว่ามีคลิปขอบคุณของนักเรียนและผู้ปกครองในหลายโรงเรียนจริงซึ่งปรากฏอยู่ในบัญชีของสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาโรงเรียนและบัญชีบุคลากรภายในโรงเรียนนั้นๆโดยภายในคลิปก็ปรากฏภาพบรรยากาศการแจกเงิน สองพัน บาทการพูดความรู้สึกและขอบคุณไปในแนวทางเดียวกันในหลายๆคลิปไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอหรือภาพนิ่งของนักเรียนและผู้ปกครองในหลายๆโรงเรียนทุกภูมิภาคและได้มีการทยอยอัปโหลดคลิปดังกล่าวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งนี้สำหรับเงินเยียวยานักเรียน สองพัน บาทนั้นเป็นมาตรการช่วยเหลือผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาสังกัดสธ.ทั้งภาครัฐและเอกชนที่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐและไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐและสถานศึกษานอกสังกัดสธ.ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานชั้นอนุบาลถึงม หกและอาชีวศึกษาในอัตรา สองพัน บาทต่อคนโดยจ่ายผ่านสถานศึกษาและให้สถานศึกษาจ่ายตรงให้นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ